สวัสดีครับผมเจอตึงตึงโป๊ะโอ้โหใหญ่จังนะครับวันนี้ผมก็ จะลองมากินน้ำอัดลมดูนะครับวันนี้ก็เป็น น้ำโค้กนะครับแบบไม่มีน้ำตาลนะครับมัน สองลิตรนะครับมันก็เยอะนะทุกคนเนี่ยดูเห็นไหม คือแบบอย่างใหญ่อะเออเห็นปะนี่นะครับ สองลิตรนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวถ้าไม่ให้ดูก็หาว่าแบบโม้ไงเออผมก็ได้เตรียมถุงดำไว้แล้วนะครับนี่ การอ้วกที่ผมลองมากินน้ำโค้กสองลิตรดูเนี่ยเพราะว่าผมอยากลองกินใหม่นะครับคราวที่แล้วที่กินไปมันเป็นแค่ หนึ่งจุดเก้าห้า ลิตรเองนะครับแล้วนี่คือมันสองลิตรนะครับผมเลยแบบอยากลองกินใหม่ดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนเดิมไหมมันจะอ้วกแตกเหมือนเดิมไหมผมก็เลยแบบอยากลองมากินใหม่ดูนะครับทุกคนโอเคเราไม่ต้องพูดมากครับเรากินเลยลองกินดูเลย หนึ่งสองสามเริ่ม โอ้ อ่าอายิโนโมโตะ คือผมสาบานเลยว่าผมจะกินให้หมดผมจะไม่เททิ้งนะทุกคนเออ ดึงไอ้พวกฉลากอันนี้ออกดีกว่าเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะครับว่ามันถึงที่ไหนแล้วเออ นี่นะครับตอนนี้ก็ เพิ่งจะถึงตรงนี้เองนะครับเนี่ยมันเหลืออีกประมาณคืบหนึ่งนะเออ อ่ะเรากินต่อเลย มันเริ่มจุกแล้วครับทุกคน ผมว่าอีกนานนะกว่าจะกินหมดอ่ะเออดูดิ ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย มันเริ่มพุ่งออกมาแล้วครับทุกคน อะไรครับเนี่ยเออ มันพุ่งออกมาแล้วครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้มันก็ เลยมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ จัดต่อเลยเรากลัวอะไรวะเข็มเท่านี้เอง ไอ้ที่พุ่งออกมาเนี่ยมันไม่ใช่อ้วกนะน้ำโค้กเนี่ยแหละมันพุ่งออกมาของมันเองนะครับคือผมไม่ได้แกล้งเลยนี่นะครับตอนนี้ก็มันเหลือแค่นี้แล้วนะครับ มึงพูดได้ยังไงว่าเหลือแค่นี้นี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะอะเออจัดต่อเลยเราลุยเลย น้ำโค้กมันซ่ามากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่ได้เขย่าด้วย ตอนนี้นะครับทุกคนในท้องอ่ะ มีแต่น้ำนะครับ ต่อเลย แต่ตอนเนี้ยผมขอไปฉี่ก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยผมปวดฉี่มากเลยจริงๆมันจะแตกแล้วดูไว้นะครับ เผื่อบางคนคิดว่าผมไปเททิ้งหรือเปล่าเปล่านะผมไปฉี่จริงๆนี่ ดูไว้โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปฉี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมไม่ได้ไปเททิ้งนะครับทุกคนเนี่ยเห็นปะ เหมือนเดิม เรามากินต่อกันเลย บอกเลยคลิปนี้มีแต่เลออย่างเดียวอ่ะเออเลอจนแบบห้องข้างๆได้ยินหมดแล้วอ่ะเออ เหมือนอ้วกมันอยากจะแตกนะครับทุกคนแต่มันไม่แตก กินต่อเลยแล้ว เออ เช็ดโด เหมือนคนเมาอ่ะเออเมาน้ำโค้กเออ เออ มันใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนคือผมจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ อือหือ อ้วกมันแตกแล้วนะครับทุกคน จัดได้แล้ว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้มันก็เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม ผมไม่ได้เททิ้งนะครับทุกคนผมสาบานเลยอ่ะ เราว่าเราแบบ รีบๆกินให้หมดดีกว่า กูว่าแล้วว่ามันต้องมาแน่ๆเรากินให้หมดเลยดีกว่า สุดท้ายผมก็กินหมดจนได้นะครับทุกคน แทนแทง คือผมสาบานเลยว่าผมไม่ได้ไปเททิ้งหรือว่าไม่ได้ไปเทแบ่งไว้นะครับคือผมแบบ กินหมดเลยนะครับจริง คลิปนี้นะครับก็ ทรมานพอสมควรนะครับไม่ได้ทรมานเลยนะทรมานกระเพาะตัวเองอ่ะเออ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน